โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็มีแอปพลิเคชันเล่นเกมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเป็นแอปพลิเคชันเกมนะครับที่สามารถทำเงินเข้าสู่บัญชี paypal นะครับผมโดยที่ เจ้าแอปพลิเคชันนี้นะครับจะมีเกมให้เล่นอยู่สองเกมนะครับก็คือเกมแรกจะเป็นเกม Dragon City นะครับส่วนอีกเกมนึงเนี่ยจะเป็นเกมกบกระโดดเนาะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมว่าเพื่อนๆจะโหลดเกมไหนมาเล่นนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบเกมกบเนาะมันจะมีแนวคล้ายๆกับอ่าเซอร์ ไอเกมวิ่งรถไฟอะครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับ Subway เออชื่อเกม Subway นะครับอ่าโดยตรงนี้นะครับเป็นตรง Payout นะครับถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์นะครับใช้เหรียญ อ่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับอ่าแล้วก็สำหรับใครนะครับที่โหลดเล่นตอนนี้นะเขาจะแจกเหรียญฟรี สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ด้วยนะครับผมอย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันนะครับผม ก่อนอื่นต้องไปโหลดมาก่อนนะ พอโหลดแอปนี้มาเสร็จต้องไปโหลดเกม มาอีกนะครับผมอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันดูนะมันจะเหมือน Subway เลยนะครับผม อ่ะ กด go ไปเลยครับ ก็ตรงนี้เนี่ยการที่เราจะได้เหรียญก็คือการที่เรามาเก็บเวลาในการเล่นเกมนี้นะครับ ยิ่งเราเล่นเกมนี้นานเท่าไหร่เราก็จะยิ่งได้เหรียญมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมอ่า มันก็อาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากนะครับแต่ว่ามันก็มันก็เล่นเพลินๆดีนะครับผมอ่ามันจะเหมือน Subway เลยนะ เหมือนแบบเหมือนเป๊ะเลยนะครับผม วิ่งเก็บเหรียญแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมีเป็นด่านนะครับมันจะไม่เหมือน Subway ตรงที่ว่า อ่า Subway เนี่ยมันจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ย มันจะมีเป็นด่านนะครับผมมันจะเป็นผ่านด่านผ่านด่านไปเรื่อยๆเนาะก็จะต่างกับ Subway นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าอุโมงค์กันสิ ในอุโมงค์มีอะไร ด่านนี้รู้สึกมันจะให้เก็บอะไรสักอย่างเหรียญอะไรสักอย่างห้าอันนะครับ โอเค ยังไม่เจอเลยนะครับผมอ๋อเหรียญนี่นะครับโอเคได้ละ ผ่านแล้วนะครับผมง่ายๆเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันเกมที่ผมมาแนะนำในวันนี้เนาะก็สำหรับใครที่มีบัญชี paypal อยู่สามารถลองไปโหลดเล่นกันดูได้นะครับผม มันโหลดเล่นได้ฟรีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อืม แล้วก็จะมีหมวดอื่นอีกเยอะแยะเลยนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะสนุกเนาะอ่าอันนี้จะเป็น free spin ลองหมุนดูนะครับ โอเค ส่วนเหรียญในเกมนี้ก็เอาไปซื้อพวกตัวละครนะครับไว้ปรับแต่งตัวละครอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีหมวดตรงนี้ จะเป็นหมวดการเล่นกับเพื่อนนะครับผมอ่า นี่นะครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บ โอเค เข้ารอบ ตกรอบปะเนี่ย ตกรอบปะเนี่ย โอเค ยังได้อยู่นะครับ โอ้ เฟลนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเกมเกมนี้เนาะ แล้วก็จะมีหมวดอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูนะครับที่ตรงนี้นะ อ่า เห็นไหมครับ เหรียญมันจะเพิ่มมาแล้วนะ มันจะนับจากเวลาที่เราไปเล่นเกมนะครับผม ยิ่งเราเล่นนานเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งได้เหรียญมากขึ้นเท่านั้นนะครับ โอเค สำหรับใครที่สนใจก็ลองไปโหลดเล่นกันดูได้นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ